ร้อมคืมล,ล่าสุดด่วนช่าเด็ดเผยคนในทีมอุ้มค่าน้องชมพู่ล่าสุดถูกกันเป็นพยานแล้วจากกรณีน้องชมพู่อายุ3ปีสูญหายจากบ้านพักอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่1 1พฤษภาคมเสนไปพบกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟห่างจากบ้าน5กิโลเมตรขณะที่ตำรวจ กำลังเร่งหาหลักฐานโดยมีตัวละครโผลเพิ่มขึ้นมาทุกวันแต่อย่างไรก็คงต้องรอทางตำรวจสรุปคดีออกมาอีกครั้งนั่นเองค่ะล่าสุดได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้อัปเดตเกี่ยวกับคดีดังกล่าวโดยได้ระบุข,ข้อความว่าคนในทีมอุ้มถูกการเป็นพยานงานนี้หวยใกล้จะออกแล้วซึ่งล่าสุด จากเพจของคุณออยศิละพองเพือกได้โพสต์ข้อความว่าส่วนตัวที่ตามข่าวเพื่อต้องการอยากจะให้จับคนร้ายและผู้สมรู้ร่วมคิดทั้งหมดให้ได้และขอให้เป็นไปตามพยานหลักฐานที่อธิบายทุกอย่างให้สังคมได้รดยประจ,จักษ์ข้อสงสัยและนำตัวคนผิดไปลงโทษให้สาสมและหวังว่าไม่กี่วันนี้จะมีความคืบหน้าชี้แจงเนื่องจาก เป็นคดีที่ผู้สนใจยังไงก็ต้องแถลงจะนิ่งเสียเฉยๆไม่ได้ Hash tag ให้คอยนานๆ <satisfied time S 2> มันสมสารรู้ไหมโดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่าณเวลานี้สงสารตาและขอบตาตัวเองมากแต่ก็ต้องเผื่อต่อไปหวังว่าตำรวจจะทำเป็นคดีตัวอย่างจับคนไรให้ได้เพื่อจะไม่มีใครไปทำกับเด็กแบบนี้ต่อไปเห็นด้วยค่ะ ถอนรากถอนคนสาวให้ถึงผู้สมรู้และช่วยปิดบังซ่อนเร้นยาวเป็นหางว่าวสงสารนอนจะพูดจะตายฟรีไหมเนาะแต่ที่แน่ๆพ่อแม่และญาติญาติดได้ผลประโยชน์กันทวนหน้าเราได้เข้าไปดูสภาพน้องตอนที่นอนเสียอยู่บุญเขาแบบไม่เปิดภาพน่าสงสารมากนะ น้องตายตามไม่หลับมองตามแขนขาและตัวน้องคิดถึงเราคงจะทรมานและเจ็บน่าดูสงสารน้องมากๆข่าวว่าใครที่ต่อว่าลุงพลเรื่องเงินที่ได้รับเข้าของเครื่องใช้ที่คนเข่ามานํำมอบให้และบ้านใหม่ที่กำลังจะทำเสร็จหรือพูดถึงลุงพลในทางที่ไม่ดีทัวจะลง ที่หน้าเฟซของคนคนนั้นจริงไหมครับเจอศพน้องชพูวันไหนครับมีคนแคปหน้าจอสดดิ้งโพสต์ไว้ว่าไม่มีน้องแล้วพี่กับพ่อแม่จะอยู่กันอย่างไรในวันที่13บ้านนี้ชอบรู้เรื่องหน้ากันจริงๆไม่ดูข่าวมาหลายวันรู้สึกหายปวดหัวมากเลยรออ่าน ดูแลปวดหัวคนที่พูดอย่างคนนั้นพูดอย่างคนนี้ก็พูดอีกอย่างเวลาเปิดมาเจอยิ่งปวดหนักกว่าเดิมคดีนี้ทําให้ผมเห็นสังคมหลายแบบมากบอกตรงๆเอาแค่เรื่องลุงพลผมก็เห็นสันดานคนอย่างเยอะหนึ่งตอนลุงพลตกเป็นผู้ต้องสงสัยสังคมก็ขุดขุดขุดลุงตั้งข้อสงสัยต่างๆนานาสองพอหาหลักฐานที่ แน่ชัดไม่ได้และทางครอบครัวน้องจะพู้หลุดหลายๆอย่างออกมาสังคมก็เริ่มจะเห็นใจครอบครัวลุงพล 3. พอสังคมเริ่มเห็นใจลุงพลที่ถูกคนในหมู่บ้านมองว่าฆ่าเด็กสังคมก็เริ่มให้กำลังใจลุงพล 4. พอลุงพลมีคนเริ่มเห็นใจและให้กำลังใจเยอะขึ้นอันนี้ผมมองว่าใครได้ตามคงเห็นใจลุงพลที่ถูกกระทำ มันก็จะมีพวกที่เริ่มเฮ้ยเกินหน้าเกินตาละ่ะทั้งที่ไม่ใช่ความผิดของลุงที่มีคนเห็นใจสรุปคดีนี้ถ้าไม่เคลียร์ทุกประเด็นโดยตํารวจคนที่น่าสงสารที่สุดก็คือลุงพลเพราะมันจะมีกลุ่มหนึ่งที่ตั้งทงว่าคนร้ายคือลุงพลและอีกกลุ่มหนึ่งที่หมั่นไส้ลุงที่ได้รับสิ่งต่างๆหรือพูดง่ายๆก็คืออิจฉานั่นแหละ และสังคมที่ผมพูดมาก็อยู่ในบ้านกกอกอยากรู้วิธีคิดวิธีอำพรางหลักฐานสาเหตุการตายไม่ว่าใครจะเป็นคนไรก็ตามอันนี้ผมเห็นด้วยตำรวถจถแถลงเหอหลักฐานมัดใครจนดิ้นไม่หลุดก็จับไปรับโทษเด็กน้อยคนหนึ่งจะตายฟรีได้ไงหากหลักฐานยังโยงไม่ถึงใครแขวนก่อน มีหลักฐานใหม่ก็ค่อยสืบต่ออย่าลืมเดอ้อคดีนี้สูญงบประมาณไปเยอะแล้วเชื่อเถอะคนที่อยากให้ตำรวจแถลงมากกว่าเราคือลุงพลเพราะลุงก็เคยบอกว่าหากหวยลงที่แกแกก็สู้คดีทุกวันนี้สิ่งที่แกได้รับใช่ว่าแกจะไม่ทุก์ แค่แก,แกคนง่ายๆไม่ขัดใจใครใครถามอะไรก็ตอบนักข่าวถามซ้ำๆก็ตอบให้จำลองกี่ครั้งก็ทำให้ขึ้นเข่าก็ขึ้นเหนื่อยแค่ไหนให้ร้องเพลงก็ร้องใครด่าก็เฉยดีใจร้องไห้โปรโจดหมายปริศนาส่งหาแม่นอนชมพู่ ล่าสุดมีจดหมายส่งมาหาแม่น้องชมพู่เป็นสมุดบันทึกยานทิพย์ของปู่ฤาษีนาคาภาพชายในนิมิตนั่งบนเก้าอี้วางแผนเหมือนเตรียมการมาก่อนไม่ใช่เอกาสารลับไม่ควร,ปรเปิดเผยด้วยจดหมายดังกล่าวได้รับการอนุญ,ญาตจากแม่น้องชมพู่แล้วสามารถปรเปิดเผยได้ใจความในจดหมายเหมือนนิทานบอกว่าใครเป็นคนทำใครมีความเกี่ยวข้องบอกหมดว่าใคร เป็นคนร้ายแถมมีบทสรุปให้ด้วยโดยปู่ฤษีนาคาได้ส่งจดหมายมาหาแม่นองชมพู่หลังจากที่ได้มีการนำเสนอว่ามีจดหมายดังกล่าวส่งถึงแม่นองชมพู่ชาวโซเชียลก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากโดยเนื้อหาในจดหมายที่เป็นสมุดบันทึกภาพจากยานทิปของปู่ฤษีนาคามีข้อความว่า 1. ความจริง ว่าจะส่งมาก่อน15กรกฎาคม63แต่รอการปรากฏตัวของหมอเอกในวันที่3สิงหาคมที่ผ่านมาเมื่ออ่านและว,วิเคราะห์ให้รอบด้านก่อนที่ให้ตำรวจดูความอิจฉาทำให้เกิดเหตุความอิจฉามีอยู่3ข้อ1พ่อแม่น้องชมพู่มีรถไถสามารถรับจ้างไถไรนาได้ทุกฤดูกาล แต่เขามีรถปิ๊อัพรับจ้างอะไรไม่ได้ 2. มีฟาร์มหนูขายเป็นไรายได้เสริม 3. ไม่สามารถทำธุรกิจชุมชนเหมือนมีคนมาขวางหรือไม่ให้ความร่วมมือที่ซื้ออุปกรณ์งานซึ่งเสียผลประโยชน์จากส่วนลดและเคยสั่งสิ่งของไว้เจ้าของร้านอาจไม่พอใจ โดยข้อความต่อมาดวงใจแม่ตอนเจ้าเกิดรู้ไหมใครเจ็บปวดแม่เฝ้าสวดวอนเทวาเฝ้ารักษาขอลูกน้อยปลอดภัยได้เกิดมานับเวลารับขวัญจงบันดลเก้าเดือนแม่เหนื่อยแค่ไหนรอวันนับ โรยข้อที่2รถปิกอัพสีขาวดูเหมือนยี่ห้ออีซูซุสองคนนี้มีตัวตนหรือไม่หมอเอกก็ดูดีเข้าถึงความรู้สึกของผู้สูญเสียตำรวจอาจจะมองข้ามเรื่องยานทิพ์พวกสร้างหนังสร้างละครหากินบนความเจ็บช้ำของคนอื่นไร้คุณธรรมอย่าให้นักข่าวดูบางช่องเองียงไมยเหตุ นิมิตรในยานทิพย์มีคนเกี่ยวข้องอยู่3ราย 1. คนวางแผนอาจจะเป็นคนชื่อชัย 2. คนทำให้น้องเสียชีวิตชายหนุ่มคนนั้น 3. คนที่พาหนีคนแก่ก,กระบะขาวคนมีพิรุษรีบโกนผมเมื่อมีคนบอกว่าชายผมยาวเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ และสำหรับความคืบหน้ากรณีดังกล่าวถึงแม้ว่าล่าสุดจะยังไม่สามารถสรุปได้ว่าใครที่เป็นคนทำน้องชมพู่ตำรวจยังไม่มีการออกมาเผยข้อมูลและยังทำงานกันอย่างหนักในขณะเดียวกันทางฝั่งของลุงพลป้าแตนน้ำใจหลั่งไหลามาจากทั่วสารทิศมีคนมาให้กำลังใจทุกวันและเมื่อวันที่9สิงหาคมที่ผ่านมาบ้านลุงพลยังมีคนเดินทางมาให้กำลังใจ ไม่ขาดทางด้านป้าแต็นบอกว่าดีใจมากที่บ้านสร้างใกล้จะเสร็จแล้วและผู้ใหญ่ใจดียังบอกอีกว่าจะต่อเติมครัวและห้องน้ำให้อีกซึ่งป้าแต็นก็บอกว่าพอแล้วมากพอสำหรับป้าแล้วแต่ทางด้านคนใจดีก็บอกอยากจะทำให้ตอนนี้งบในการสร้างบ้านน่าจะสามแสนบาทแล้วไม่รู้จะตอบแทนอย่างไรอะไรที่มันดีกับป้าเขาก็ทำให้ สำหรับคดีป้าแตนมีความกลัวกังวลอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเพราะทุกวันนี้มีคนเดินทางมาให้กำลังใจเยอะจึงทำให้มีกำลังใจส่วนประเด็นเรื่อง90วันแล้วตำรวจจะแขวนคดีหรือเปล่าจะมีการจับใครที่เป็นการจับแพ้หรือเปล่าหากจะแขวนคดีอยากให้ตำรวจชี้แจงว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นหากให้ชี้แจงให้ชัดว่าลุงพล ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะตอนนี้อยู่ในสภาพคลุมเครืออยู่ลุงพลก็ยังตกเป็นผู้ต้องสงสัยความสัมพันธ์ในครอบครัวตอนนี้ยังไม่ดีแต่ป้าแตนก็รักและห่วงทุกคนในครอบครัวตัวเองก็เหมือนคนที่อยู่ตรงกลางระหว่างแม่หนองชพูกับลุงจัาเพลของคุณอ้อยศิลปพงเพือกแต่โพส์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กไว้ว่า,วา90วันผ่านไปอีชั้นมาเผื่กประมาณ30วัน ไม่ได้บทสรุปอะไรเลย Hashtag พาราต้องเข้าแล้วล่ะโดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นบอกตรงๆครับว่าอย่าหาความคืบหน้าจากคดีนี้เลยขอรับตำรวจใช้ความสามารถอย่างเต็มที่แล้วแต่อย่างว่าครับตำรวจเจอต่อแม่งสตอเกือบทั้งหมู่บ้าน ทำไมที่ฤาษีให้รูปวาดกับแม่น้องชมพู่วันนี้เรากลับนึกถึงคนที่ตัวเปื้อนขี้ดินขออาศัยขึ้นรถออกนอกหมู่บ้านที่มีผ้าพพกหัวจริงๆตำรวจเขาทำงานนะทั้งตำรวจทั้งหมอนิติเวชพิสูจน์ให้ได้ว่าเด็กเดินขึ้นไปตายเองไม่ได้มีคนพาไปทำงานหนักจริงๆ ย้อนกลับไปดูข่าวตอนพ่อแม่รู้ว่าน้องเสียแล้วอดเป็นห่วงแม่ทำท่าเหมือนจะเป็นลมเพราะยาดมบกไปมาใกล้ๆจมูกนี่แหละส่วนพ่อก็น่าสงสารที่ร้องไห้น้ำหูน้ำตาไหลพรากๆสงสารน้องนะอิแม่ผู้สูญเสียก็หลุดให้คิดนะหลังจากกินน้ำสาบานต่อให้สาบาน100วัดถ้าไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้หรอกนะน่าคิดนะเนี่ย สรุปให้นะแต่อยากมีไรายได้จากการบริจาคโดยปรึกษาพ่อแม่นอนจะพูก็ยังไม่ตัดใจเท่าไหร่แต่สายไปเสียแล้วนะ่แต่เอาไปไว้แล้วทําให้พ่อแม่นอนจะพูจัดกระเป๋าเตรียมจะไปให้เด็กเราก็ตามติดตลอด90วันเฮ้อสืบไปสาวมาเจอตอใหญ่เลยต้องหยุดส่วนตัวคิดว่าตํารวจมีหลักฐานแหละแต่คงสู้กับอํานาจมื่ไม่ไหวขนาดกระทิงแดง ชนคนตายยังเอาผิดไม่ได้เลยเฮ้อเผื่อมาเก้าสิวันแล้วเห็นแต่รอยยิ้มคุณแม่ตลอดคุณแม่เข้มแข็งมากหรือจะให้คิดเป็นอื่นดีคะคุณแม่พูดตลอดว่ากับวอลีเดดว่าแม่เป็นผู้สูญเสียนะ นี่จัดเป็นอาการของผู้สูญเสียที่สตรองสุดๆไม่เคยเห็นใครสตรองเท่านี้มาก่อนนับถือคุณแม่มากจริงๆแทบไม่อยากจะช่วยลุ้นแล้วคำา่าผู้สูญเสียแต่การแสดงออกเหมือนไม่เดือดร้อนอะไรเลยคำพูดกับการกระทําช่างสวนทางกันจริงๆนะ ไปดูข่าวย้อนหลังมาวันที่เจอรองเท้าแม่สาวิตรีให้สัมภาษณ์นักข่าวว่าน้องไปซื้อน้ำแข็งใสแต่เมื่อไม่กี่วันมานี้นางบอกให้สดิงซื้อน้ำแข็งยูนิตมาแช่เพื่อรอให้พ่อแม่กลับมากินสรุปนางโกหกใช่ปะตำรวจออกมาพูดนะครับแนวทางคดีไปทางไหนตัดข้อสงสัยไหนออกไปบ้าง เหลือแนวทางไหนบ้างจะสรุปสำนวนออกหมายจับส่งอายการฟ้องเมื่อไหร่หรือจะแขวนคดีไว้ก่อนก็ว่าไปครับท่านผมว่าทุกคนที่บ้านก,กอกเขาก็รอท่านตำรวจนะครับจะทำอะไรบางที่ก็ลำบากเพราะทุกคนอาจจะโดนสงสัยครับขนาดจะบวชจะเปลี่ยนที่อยู่ยังลำบากเลยเรานึกนึกดูก่อนน้องเสียวันแรกๆจะอยู่ ยังไงบนข่าเพราะนักข่าวบอกไม่ได้เสียชีวิตวันแรกอย่างน้ำตาไหลเลยสงสารน้องแต่นี่นางแม่ไม่มีให้เห็นเลยแม้แต่แม่คือผู้สูญเสียคดีนี้ตำรวจยอมแพ้แต่โดยดีสงสัยจ,จะเป็นคดีเดียวที่หาแพ้ไม่ได้เลยต้องปล่อยให้มันค่อยๆเ,เงียบไปเองละครเรื่องนี้ผู้ร้ายเป็นต่อคนร้ายคือใครยังไม่แน่ชัดแต่ที่แน่ๆลุงพลปปาเตน บ้านจะเสร็จแล้วมีมอไซค์ใหม่เฟอร์ใหม่จะได้เป็นนักรองนักแสดงแล้วร่างทรงต่างๆก็มีชื่อเสียงขึ้นวันจันทร์รอฟังข่าวจะเป็นยังไงคะ